สวัสดีพวกเจ้าทั้งหลายนะครับ วันนี้มาปะผมกับเมนูใจ๋หมายามดึกวันนี้นะจ๊ะ ผมแป๋งนี่เลยนะครับ ยำมะนาวกุ้งสดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เอาข้าวไปคั่ว แป๋งข้าวคั่วเนาะ แล้วก็ดูกุ้งนะครับผม กุ้งตี้ดีต้องตั๋วงอนะครับผม ถ้ามันเป๋นตั๋วมอมันจะเป๋นกุ้มไปเหียนะครับผม <laughs> นะครับ เราเลือกมะนาวเปลือกบางๆ นะเด้อนะครับผม ซอยเป๋นปริตอนอันน้อยๆ นะครับ เวลากิ๋นมันได้ส้มปากส้มคอนะครับผม มา เฮามายำกั๋นดีกว่านะครับผม วางนี่ก็บ่ค่อยหันหน้าผมเต้าใดนะครับผม นี่ใส่น้ำป๋าหวานเหลือๆ ของยำร้านผมไปนะครับผม แล้วก็ใส่นี่เลย น้ำปลาร้านิดหน่อย ใส่น้ำป๋าไปสองปากนะครับผม ใส่พริกอุบลนะครับ ไม่มีคนส่งมาหื้อเนาะ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์มาหื้อนะครับ เนาะ โอ้ย หายใจ๋บ่ตันเลย แล้วก็ใส่ข้าวคั่วนะครับผม ตี้เฮาป่นไว้ตะกี้นะจ๊ะ กวนไปนั่นแล้วนะครับ แตว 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 โอ้ย ลืมน้ำลายดังบึกออกเลย <laughs> นะครับ แล้วก็ใส่มะนาวตี้เฮาซอยไว้ตะกี้นะครับ คนให้มันเข้ากันนะครับผม แตวให้มันเข้าๆ กั๋นนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ พระเอกของเรานะจ๊ะ กุ้งนะจ๊ะ กุ้ง ใส่กุ้งลงไปนะครับ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะครับ คว้าแหมแล้วนะครับผม มาถึงเวลาสมควรแล้วนะครับผม everybody นะครับ ยอกข้าเคี่ยวบ่พ่ายอะนะครับ <laughs> กิ๋นกู้กับน้ำสีทองบองอำไพของผมนะครับ บ่า มันขาดกั๋นบ่ได้นะครับ บ่า everybody ยอกแหมกำละ <laughs> คือขนาดอะ สวัสดีตอนบ่ายนะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะปามาแป๋งสาคูข้าวโพดบะป๊าวอ่อนกั๋นนะจ๊ะนะครับผม ตอนเนี้ยฮ้อนบ่ฮ้อนเหงานะ ขอมาแป๋งเมนูของหวานนะเต๊อะนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะเอาน้ำไปตั้งไฟก่อนนะครับ ระหว่างรอน้ำมันเดือดนะจ๊ะ เราก็จะมาแป๋งนี่เลยนะครับผม ใบเตยนะครับ ขนมไทยที่มันขาดบ่ได้คือขาดใบเตยนะครับเนอะ เราก็จะมากิ๊กกิ๊กกิ๊กจะอี้นะครับ แล้วก็หัดให้มันแน่นๆ นิดหน่อยนะครับผม ระหว่างน้ำเดือดเราก็เอาโจ้งลงไปนะครับผม ถ้าเป๋นสาคูแต๊นะครับ หรือว่าสาคูต้นจากใต้เนี่ยครับ ก่อนจะใส่เราต้องกวนหื้อน้ำมันหมุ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 นนะครับผม ถ้าบ่กวนนะครับ รับรองติดกั๋นเป๋นเจิบแน่นอนครับผม มันก็จะบ่งามนะครับ <laughs> มันจะเป๋นเอ๊อะเมอะอามานิดหน่อยนะครับ วันนี้ผมได้รับอภินันทนาการสาคูจากพี่เจคนงามนะครับผม จากลำปางนะครับ อิมพอร์ตมานะครับผม เป๋นสาคูเม็ดใหญ่นะ ก็จะสุกยากหน่อยนะครับผม แล้วก็ใส่ข้าวโพดไปนะครับ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้าสาคูมันเริ่มใสนะครับผม ก็ถือว่าเริ่มได้ละนะครับ ในระหว่างนี้นะครับ ถ้าสาคูมันจะเริ่มสุกแล้ว ก็จะใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็กวนกวนกวนให้มันเข้ากันนะครับ สำหรับผมแค่นี้มันก็ได้แล้วนะครับผม มันก็จะเป๋นต๋ากบนิดหน่อยนะครับ แต่บ่เป๋นหยัง เดี๋ยวเราจะปิดฝามันไว้เนาะ ก่อนต่อไปนะครับผม เราก็จะมาตั้งหม้อนะครับผม ใส่กะทิต๋าบะป๊าวเฒ่าหนึ่งกล่องนะครับ ใส่เกลือหนึ่งยุ่มมือนะครับผม แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะครับผม ใผมักหวานก็ใส่นัก ใผบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่นักเนอะ มันแล้วแต่คนชอบนะครับ มันบ่มีถูกบ่มีผิดนะครับ เฮาก็กวนไปเรื่อยๆ นะครับ แตวจ๋นน้ำตาลมันละลายนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับผม เฮาก็มาจัดใส่ถ้วยกั๋นนะครับผม เอาถ้วยเฮาวางตักสาคูใส่หนึ่งปากนะครับผม เพื่อความสวยงามขอเปลี่ยนมุมกล้องนิดหน่อยนะครับ <laughs> นะครับผม แล้วก็ตักสาคูใส่แหมหนึ่งปากนะครับ ราดหน้าด้วยกะทิตี้เฮาแป๋งไว้ตะกี้นะจ๊ะ แค่นี้แหละครับผม everybody ยอกนะครับผม คือขนาดแล้วครับ ฮู้ก่อว่าผมลืมหยังครับ <laughs> ผมลืมบะป๊าวไว้ในตู้เย็นครับผม แก๋งจิ๊นใส่ผักกาดในนาทีป๋าย ก่อนอื่นเอาจะไคร้มาซอย ซอยหื้อมันย่อยตี้สุดเต้าตี้จะซอยได้เลยนะครับ เพราะว่าเวลามันต๋ำมันจะบ่ลำบากนะ ใส่ข่าครับ ข่าบ่ต้องใส่นัก มันส้ม ใส่หอมขาวนะครับ ใส่พริกแห้ง ต๋ำ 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 ต๋ำนะครับ แล้วก็ใส่ดีปี๋ ถ้าใส่ดีปี๋เสร็จปุ๊บมันจะเหนียวหน้อยเน่อเวลาต๋ำนะ แล้วก็ใส่เม็ดหอมป้อม มันจะหอมนะครับ ถ้าเฮาใส่เม็ดหอมป้อม ของลำมันอยู่ตั๊ดนี้ครับผม บ่าแขว่นครับ ใส่ไปเลย คนไทยถามบ่าแขว่นคืออะหยัง คือมะแขว่นครับ นั่นแหละครับ แล้วก็ใส่ข่าไปต่อนะครับ ต๋ำไปเรื่อยๆ เมนูนี้จะต๋ำเมินหน่อยเน่อ เพราะว่าครัวเครื่องมันนักนะครับ ถ้าเครื่องมันบ่เถิงมันบ่ลำเนาะ แล้วก็ใส่จะไคร้นะครับ ต๋ำไปแต้วๆ ใส่กะปินะครับ ต๋ำไปต่อนะครับ ต๋ำไปเมินอะ แล้วก็ใส่หอมแดงเป๋นอันสุดท้ายนะครับ แล้วก็ถือว่าแล้วละ ต่อไปมาซอยจิ๊นนะครับ ผมโดนจุขายมาครับ จิ๊นเหนียวบ่าเหนียวแง่วนะครับ มีดคนคู่ผมยังฟันบ่เข้านะครับ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนมีดเป๋นมีดงกนะครับ ต่อไปนะครับเป๋นผักกาดนะครับ เฮาต้องมาล้างแล้วก็มาตบ ตบ ตบเน่อ เกลียดลูกไขลูกไหนมาก็มาตบกับผักกาดเนี่ย แล้วก็บีบ บีบ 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 ตั้งหม้อขางนะครับ ใส่น้ำมันหน่อยนึงนะครับ แล้วก็พริกเข้าไปผัด ผัด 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 หื้อมันหอมๆ เน่อ พอมันหอมได้ตี้เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วเฮาก็จิ๊นเฮาโจ้งลงไป โบ๊ะนะครับ โจ้งแล้วก็แตว แตว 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 แค่นี้มันก็หอมแล้วครับ ตักใส่ข้าวกิ๋นได้เลยนะตี้จริงอะ เติมน้ำเหียหน่อยนะครับ แก๋งจิ๊นน้ำนัก แก๋งผักน้ำน้อยนะครับ เพราะว่าน้ำผักมันจะออกมาแหมกำเน่อ บ่ต้องฟั่ง พอมันเดือดเสร็จปุ๊บนะครับ ใส่ผักใส่ไปแต้วๆ เลยครับ เดี๋ยวมันตึงยอบ บ่ต้องกังวลกับมันนะครับ เสร็จปุ๊บใส่ใบบ่าขูดนะครับ แล้วก็บ่าแขว่นมาผูแหมกำเนาะ เพื่อความครอบแคบครอบแคบเวลากิ๋น เติมน้ำป๋านะครับ แล้วก็ผงชูรสตราลุงแดงเกี๊ยวเมี่ยงแหมรอบนะครับ จิมกำลอ เด็ดก่อ ปะตะ เด็ดขนาดละ เสร็จแล้วนะครับ แล้วละ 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 ปะ ตักใส่ถ้วย ต่อไปนะครับผม เป๋นก๋านตักใส่ถ้วยเนาะ ถ้ามันคว้ากั๋นหน่อยนี่ก็บ่ต้องมาสนใจ๋อย่างนั้นนะครับ มันตึงคว้าเนาะ ผมฟ้อนหากะจิ๊นนั่นนะ <laughs> ผมแก๋ง อันนี้มันแก๋งผักกาดใส่จิ๊น ก็แก๋งจิ๊นใส่ผักกาด ผมก็บ่ฮู้นะ ผูหอมป้อมหน่อยนะครับ แล้วก็จิมเนาะ ค่ะ ยอก
จวบจะเช้ายังนอนไม่หลับ คิดถึงโอ้โหเหงาจัด อยากจะรู้เธอเป็นหรือเปล่า ตอนไม่ได้พบได้เจอได้กล่าว ได้คิดถึงก็ดีเท่าไหร่ อย่านะอย่าเพิ่งหาใหม่ ที่รักเธอรอฉันก่อน ฉันคือผู้ชายที่เธอฝันใฝ่ กอดกันมันอบอุ่นคลายหนาว